ก็ต้องสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง KiWNightGaming นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับ เป็น Minecraft เวอร์ชัน1.12.2 นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาสร้างAFK Fishing Farm นะครับ ใน Minecraft เวอร์ชัน1.12.2 นะครับ แบบไม่ใช้ Redstone นะครับ หรือว่าไม่ใช้หินแดงนั่นเองนะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็แบบเอาไว้ไปเล่นในเซิร์ฟที่โดนแบน redstone หรือแบบใช้ตกปลาหาเงินกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาทำตามผมกันเลยนะครับ ก็ของที่ต้องเตรียมก็มีประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ ของที่ต้องเตรียมมี trapwire ถังน้ำ chest หิน จะเป็นบล็อกอะไรก็ได้ครับ เป็นใช้ได้ทุกบล็อกเลยนะครับ บล็อกอันนี้ แล้วก็ hopper ประตูเหล็ก string item frame หรือว่ากรอบรูปนะครับ แบบใส่ของเข้าไปข้างใน แล้วก็มีบันไดนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก็ก่อนแรกนะครับ ก็วางหีบไปเลยนะครับ วางหีบไปเลย ก็เนี่ยครับ hopper ก็วาง hopper ต่อมาสักสองอันนะครับ ตามนี้นะครับ ประมาณนี้ วางหินขึ้นไปบน hopper ตรงนี้ อย่างนี้นะครับ วางให้เป็นอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็วาง iron door ครับiron door วางตรงนี้เลยครับ ประตูเหล็กของเรานั่นเองนะครับ วางตรงนี้ออกมาหนึ่งอันนะครับ วางหินออกมาหนึ่งอัน แล้วก็วางหินต้องวางหินตรงนี้อันหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้บันไดวางตรงนี้ครับ จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ต่อมาก็วางน้ำนะครับ แล้วก็วางหินตรงนี้ประมาณ6ก้อนนะครับ นับนะครับ1 2 3 4 5 6ออกประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราก็ทุบตรงนี้ทิ้งนะครับ ใช้แท็บ Y วางตรงนี้ วางนี้ แล้วก็ใช้สปริงนะครับ จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ นะครับ พอเราโดนสปริงนะครับ มันก็จะเปิดประตู เราใช้กรอบรูปวางตรงนี้ แล้วเราก็ใส่อะไรไปข้างในก็ได้นะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้งาน AFK Fishing Farm วันนี้ให้ดูนะครับ พอเราโดนอันนี้ มันก็ประตูจะเปิดครับ เดี๋ยวผมจะก็การใช้งานนะครับ เราเดินชิดมุมนี้เลยนะครับ ชิดมุมนี้ เราเล็งไปที่ขอบประตูนะครับ แล้วก็มันจะเล็งต้องเล็งให้โดนกรอบรูปด้วยนะครับ เราตกไปอย่างนี้นะครับ มันจะประมาณนี้ครับ พอเราตกโดนเส้นเอ็นประตูเปิดเสร็จ และมือเราก็จะไปโดนเนี่ย พอปลากินมันก็จะตกมาอย่างนี้นะครับ นะครับ อันนี้ผมกดเมาส์ขวาค้างอยู่นะครับ ก็จะเป็น AFK Fishing Farm นะครับ เราต้องเลือกมุมดีๆนะครับ ไม่งั้นมันก็จะแบบติดบั๊กแบบเมื่อกี้นิดหน่อยนะครับ เลือกมุมระหว่าง ให้โดนขอบประตูแล้วก็โดนขอบรูปด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับ เราก็จะทำการหมุนไปเรื่อยๆ หมุน พอ ปลาดึงไปประตูก็จะปิดครับ แล้วก็ มือเราก็จะไปอยู่ตรงประตูพอดีทำให้ดึงเบ็ดได้พอดีครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รออีกตัวหนึ่ง ฝนตก นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ครับผม นี่ครับ ของเราก็จะเก็บเนี่ยครับของเราก็จะดูดลง hopper แล้วก็ไหลไปตามกล่องเลยนะครับ อันนี้เป็น Minecraft เวอร์ชัน1.12.2 นะครับ ครับก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อให้ผมด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ครับก็วันนี้ก็ จบแค่นี้ครับ ก็สวัสดีครับ